ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาถักผ้าพันคอจากบล็อกไม้นะคะ โดยวันนี้จะถักเป็นลายลูกฟูกใหญ่นะคะ อุปกรณ์ก็คือจะมีบล็อกไม้ ไหมพรมอันนี้จะเป็นเลือกเป็นไหมพรมที่เส้นใหญ่หน่อยนะคะ เพราะว่าถักออกมาแล้วมันจะได้ดูแบบลายแน่นๆนะคะ แล้วก็ เข็มที่ควักไหมพรมนะคะ เริ่มแรกอันนี้เราจะทำ18หลักนะคะ โดยพันไหมพรมเป็นหลักคู่ทีละ2หลักเป็นลายนะคะ ก็เริ่มจากพันไหมพรม เสร็จแล้วก็เริ่ม2หลักแรกก็คือ2กับ1แบบนี้นะคะ ไขว้มาแบบนี้ แล้วก็มาหลักที่3 4กับ3มันจะไปคู่กันอย่างนี้ค่ะ4กับ3แล้วก็ไป6 5ด้านบน6 5แล้วก็ไป8 7ด้านล่าง แบบนี้10กับ9ด้านบน แล้วก็12 11ล่าง14 13บนอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะไปก็คือให้เราแบบเป็นคู่ไปแบบนี้เรื่อยๆ พอจบสุดท้ายเราเอา18หลักใช่ไหมคะ แบบนี้ปุ๊บ18อันนี้คือหลักที่เราจะจบละ ด้านบนแล้วไขว้มาแบบนี้ ด้านล่างที่เราจะจบ ก็คือจะมาแบบนี้ค่ะ อันนี้ แล้วเราก็วนแบบนี้ มา มันจะเป็นรูปไขว้แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็วกมาที่แถว ที่ยังไม่มีไหมพรมของอยู่ก็จะเป็น16 15เนี่ย จะไขว้ กลับมาอย่างเงี้ยค่ะ ทุกหลักเลย ที่ยังไม่มีไหมพรมคล้องอยู่นะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วตรงนี้ก็คือเหมือนเดิม ไขว้ไปแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็คือจะได้ครบแล้ว1แถว มีก็คือจะมีได้จะมีไหมพรมอยู่ทุกหลักตะปูอย่างละหนึ่งเส้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาไหมพรมสีอื่นมาคั่นลายเอาไว้ตอนเก็บงานนะคะ ก็เหมือนเดิมก็คือยัดลงไปตรงนี้ ด้านนี้แล้วก็ยัดลงไปอีกด้านหนึ่ง แบบนี้ แล้วก็มัดค่ะ อันนี้ก็คือเสร็จแล้ว หนึ่งแถวนะคะ พอเริ่มแถวที่สอง ก็ให้เริ่มจากแบบนี้2มา1เหมือนเดิม เนี่ยค่ะ จะเป็นไขว้กันแบบนี้2มา1แล้วก็3 4 3 5 6เนี่ยค่ะ ก็จะไขว้แบบนี้8ไป7แล้วอันนี้ใช่ไหมหลัก10แล้วก็9ด้านบนแล้วก็มาด้านล่าง12 11แบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆจนถึงแถวที่18อันนี้ก็คือ17 18ก็เหมือนเดิมก็แบบนี้ มา เราก็ลงมาด้านล่างไขว้มาด้านนี้ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ส่วนไขว้หลักที่ไหมพรมที่ยังมีแค่เส้นเดียว ก็ไขว้ไปแบบนี้ อย่างเนี้ยค่ะ ทำไปเรื่อยๆ ตรงนี้แล้ว ก็จะมาสุดที่ตรงนี้ คือทุกหลักมีไหมพรม2เส้นคู่นะคะ แบบนี้ ให้เช็คดูให้ครบ ทางด้านล่างแล้วก็ด้านบน ทีนี้เราก็เกี่ยวไหมพรมได้เลย เหมือนเดิม ก็จะเกี่ยวทุกหลักนะคะ เกี่ยวทุกหลัก ค่ะ พอเราเกี่ยวไหมพรมครบทุกหลักแล้วนะคะ มันก็จะได้ลาย ลงไปแบบนี้ รอยที่เราเกี่ยว แล้วก็แถวที่1ก็จะทำเป็นแถวที่2เหมือนเดิม หลักการก็คือทำเหมือนลายเดิมเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ที่มันจะมีรอยตามไว้ ตรงนี้ก็จะเป็นเริ่มจาก2มา1 4 3 6 5แล้วก็8 7หลักที่9 10หลัก11เอ้ย12 11อย่างเงี้ยค่ะ ไปเรื่อยๆจนจบงาน ก็ทำแบบนี้ค่ะ อันนี้ถึงแถวสุดท้ายแล้วนะคะ อย่าลืมว่าให้ทำแบบนี้แถวสุดท้าย อันนี้แถว 17 18 ก็โค้งมาแบบนี้ แถวสุดท้ายให้โค้ง ในลักษณะแบบนี้ เนี่ยค่ะ ให้มันออกมาเป็นแบบนี้ แล้วก็โค้งกลับไป ก็ทำแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆ จนได้ความยาวตามที่เราต้องการนะคะ พอเราถักไหมพรมได้ตามความยาวที่เราต้องการนะคะ นี่อันนี้ก็คือลายของตัวผ้าพันคอที่เราถักเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเก็บงานกันเลย ก็วิธีทำนะคะ ด้านนี้เป็นด้านที่ไหมพรมที่เหลือนะคะ ก็จะเก็บงานเลย ก็เกี่ยวขึ้นมา ด้านบนนะคะ แบบนี้ แล้วก็เกี่ยวข้างล่าง เส้นข้างล่าง จะได้2เส้นคู่แบบนี้ แล้วก็เกี่ยวเส้นนี้ขึ้นมา เส้นที่1เส้นที่2ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ คล้องเข้ามาแบบนี้ เนี่ยค่ะ จะได้อย่างนี้ นี่ แล้วก็หลักต่อไป นี่ค่ะ ไปเรื่อยๆ ทุกหลัก นี่นะคะ นี่ อันนี้เราจะทำ18 หลักนะคะ 18 หลัก ความยาวก็ตามแต่ใจเราต้องการเลยว่าจะ ใช้เท่าไหร่ อย่างต่ำก็เมตรครึ่งอะค่ะ ถ้าคนสูงหน่อยก็อาจจะสัก เมตร80นะคะ ตรงนี้ แบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ ปึ๊บ เหลือหลักสุดท้ายตัวนี้ เนี่ยค่ะ เกี่ยวมา เหลือ2เส้นนี้ใช่ไหมคะ ตวัดไหมพรมเลย ดึง อยู่แล้ว แบบนี้นะคะ ก็จะได้แล้วขอบด้านที่เราเก็บลายออกมาจะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนด้านขอบด้านบนนะคะ ที่ เราคั่นไหมพรมไว้แต่แรก เก็บงานก็คือจะเหมือนกัน อันนี้เราก็ดูไปเลยว่า จะเห็นมี2อันเกี่ยวอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็เกี่ยว เดี๋ยวดูลายก่อน ลายก็จะคือชุดนี้ แล้วก็ลายตรงนี้ก็เกี่ยวมาเลย คู่กันนี้นะคะ จะออกมา2อันแบบนี้ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เกี่ยว 3อันถัดไปแบบนี้ ก็จะได้แล้ว แล้วก็3เส้น แล้วก็เกี่ยว นะคะ เดี๋ยวดึง ไหมพรมออกก่อน แล้วก็3เส้นถัดไปของ เนี่ยค่ะ ตัวโซ่ตรงนี้ 3เส้น เนี่ยค่ะ แล้วก็ควักมันออกมา นี่นะคะ จะควักยากหน่อยอันนี้ เพราะว่ามันหลายเส้นเหลือเกิน เนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ควักขึ้นมา เป็น3เส้นแบบนี้ แล้วตรงนี้ลายที่เหลือ ก็จะเป็นเส้นที่เหลือตรงนี้ ก็เหมือนเดิมก็คือตวัดออกมาแบบนี้ แล้วก็ดึง ก็จะได้แล้ว1ลายของเรา เสร็จแล้ว แล้วก็ดึง ไหมพรมออก ไหมพรมที่คั่นลายอะค่ะ ออกมา ดึงออกมาเลย เนี่ยค่ะ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ก็จะได้แล้ว ลายลูกฟูกไม่ใช่ลายโซ่ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือตัวนี้มันก็ทำ18หลัก แต่ความกว้างของผ้าพันคอเนี่ยค่ะ กว้างแค่นี้เอง ก็ลองทำดูนะคะ สำหรับลายนี้ค่ะ